สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป .5 นะคะสำหรับ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านคำควบกล้ำนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าห้องเรียนออนไลน์นะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปการสอนกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ลองอ่านควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานมาไล่ขว้างควายไปควายขวางวิ่งวนขวักไขว่กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำ ขวางควายโอ้โหอ่านค่อนข้างยากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่นักเรียนอ่านคำควบกล้ำมันจะฝึกในเรื่องของการออกเสียงใช่ไหมคะเอาละค่ะทีนี้ความหมายของการที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ คำควบกล้ำนะคะนักเรียนจะต้องบอกนะคะหลักของการอ่านคำควบกล้ำได้ นะคะแล้วก็อ่านออกเสียงคำควบกล้ำได้ด้วยเห็นความสำคัญของการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำ นะคะความหมายของคำควบกล้ำคืออะไรนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะก็คือคำที่มันมีพยัญชนะต้นรู้จักพยัญชนะต้นไหมคะอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกอะค่ะเขาเรียกว่าพยัญชนะนะตัวแรกนะคะคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวก็แสดงว่ามันต้องมีพยัญชนะต้นทั้ง2ตัวนะคะเรียงติดกันนะคะผสมด้วยสระเดียวกันเวลาอ่านออกเสียงนะคะก็จะเป็นพยางค์เดียวกัน อาจจะเป็นเสียงวรรณยุกต์หรือเสียงของพยางค์นั้นจะผันไปตามเสียงของพยัญชนะตัวหน้า นะคะทีนี้ชนิดของคำควบกล้ำในระดับ ชั้นป .5 นะคะก็คือเป็นการทบทวนความรู้เดิมจากปอะไรคะป .3 ป .4 นะคะบางคนลืมไปแล้วนะชนิดของคำควบกล้ำก็จะมี2ชนิดก็คือคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะมาดูคำควบกล้ำแท้นะคะว่ามีอะไรบ้างพยัญชนะกอไก่ นะคะจะ ควบกับรอเรือใช่ไหมคะกอไก่กับลอลิงกอไก่กับวอแหวน นะคะมาดูคำควบกล้ำแท้ขอไข่บ้าง นะคะตัวนำขอไข่นะคะตามมาด้วย รอเรือขอไข่รอเรือขอไข่ลอลิงขอไข่วอแหวน นะต่อไปค่ะพยัญชนะต้นนะคะคอควายมาพร้อมกับคอควายรอเรือคอควายลอลิงแล้วก็คอควายวอแหวนนะคะเวลาอ่านออกเสียงนะคะมันจะต้องอ่านพร้อมกัน นะคะมาดูอีกค่ะปอปา นะคะนอกจากมีปอปานำแล้วนะคะรอเรือตามมาปอปารอเรือปอปารอลิง นะคะ ต่อไปพอพานค่ะตัวแรกนะคะก็จะต่อด้วยพอพานรอเรือพอพานรอลิง ต่อไปค่ะพยัญชนะต้นคือตอเต่าก็จะตามมาด้วยพยัญชนะต้นตัวที่สองก็คือตอเต่ารอเรือนะคะผอพึ่งค่ะพยัญชนะต้นนะคะตัวแรกก็คือผอพึ่งตามมาด้วยลอลิงผอพึ่งลอลิง นะคะ ทีนี้คำควบกล้ำไม่แท้เอ๊ะคำควบกล้ำไม่แท้เป็นยังไงเดี๋ยวนักเรียนค่อยแยกนะคะแต่ตอนนี้เรามารู้จักคำควบกล้ำไม่แท้ก่อนว่ามีตัวพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ก็จะมีจอจานใช่ไหมคะ เป็นตัวนำต่อด้วยรอเรือจะออกเสียงพร้อมกันนะคะ ยกตัวอย่างคำดูซิจอจานรอเรือมีคำว่าอะไรบ้าง จอรออีงอ จริงใช่ไหมคะ ทอทหารรอเรือเอ๊ะมีคำว่าอะไรบ้างทอทหารรอเรือเวลาอ่านใช่ไหมคะ จะอ่านออกเสียงเหมือนมีซอโซ่เช่นคำว่า ซาบ สุด โทมเห็นไหมคะซาบสุดโทงทรงอะไรแบบนี้นะคะออกเสียงเป็นซอโซ่ นะคะบางคำนะก็จะออกเสียงทอรอนะคะแต่บางคำออกเสียงเป็นซอโซ่ นะคะต่อไปค่ะซอสรากับรอเรือเอ๊ะสอสรารอเรือคำว่าอะไรบ้างคำว่าเศร้าไงคะสาราคนเศร้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะสอเสือกับรอเรือเอ๊ะคำว่าอะไรบ้างนะสอเสือรอเรือก็คือคำว่าสร้างใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำควบกล้ำกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นั่งเกวียนชมกวาง สังเกตนะคะนั่งเกวียนชมกวางมาอ่านเป็นบทร้อยกรองกันดีกว่า นั่งเกวียนชมกวางป่ากว้างกวางหาย ลากเกวียนด้วยควายขนขวายตามกวาง เจ้าควายลนลานกลัวขวานไร้ขว้าง เจ้าคนนั่งกลาง ไขว่ห้างสบาย ให้นักเรียนฝึกอ่านค่ะแล้วลองออกเสียงคำควบกล้ำนะคะให้ชัดเจนนะคะต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับนั่งเกวียนชมกวางต่อเลยค่ะ ชักหิวตังหงิด มะขวิดเลียงรายมือขวาดึงควายมือซ้ายคว้ากิน เจ้าควายท้องแขวนเหนื่อยแสนแรงสิ้นหยุดขวางกลางดินลงกินด้วยกัน ตกค่ำจึงแวะนอนแทะอ้อยควั่นสุม ไฟใช้ควันนอนฝันเห็นกวางแล้วค่ะค่อนข้างที่จะอ่าน ยากนิดนึงนะคะทีนี้เรามาดูคำเป็นคำคำเลยนะคะฝึกอ่านคำควบกล้ำคำแรกอ่านว่าอะไรคะ กระ เวลาออกเสียงนะคะออกเสียงพยัญชนะต้นแล้วก็พยัญชนะตัวที่สองพร้อมกันกรออะกระกระจัดใช่ไหมคะออกเสียงกระจายกระต่ายนะสมเสร็จ สร้างสรรค์อันนี้เป็นคำควบไม่แท้นะคะ ต่อไปค่ะ เกลียวกราวคลอเคลียสุดโทมเห็นคำว่าสุดโทมไหมคะออกเสียงเป็นซอโซ่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ไขว้เขว ซามไว ต่อไปค่ะเผลอไผลขรุขระ เศรษฐี ฉะเชิงเทรา ขราดเขลา ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะกลมเกลียวเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินใคร่ครวญครั่นคราม ต่อไปค่ะ ขนขวายพุทธาสังเกตคำว่าพุทธานะเราจะไม่ออกเสียงพุทธรานะคะเพราะว่าทอทหารกับรอเรือออกเสียงเป็นซอโซ่พุทธาโปรยปลายเคลิบเคลิ้มคลายครา ต่อไปค่ะเศร้าสร้อยตรึกตรองแพร่งพราย กวัดแกว่งต้นไทร ต่อไปค่ะ พรอมแพรมเพรียงพล้ำไกล่เกลี่ย กรอบแกรบ ขวากขวางออกเสียงให้ชัดค่ะ ต่อไปค่ะ ไขว่คว้ามัดซีอินซีเคว้งคว้างขรุขระ เอาละค่ะเมื่อนักเรียนฝึกอ่านคำควบกล้ำจบแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่ใบงานการอ่านคำควบกล้ำ นะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองที่กำหนดให้แล้วค้นหาคำควบกล้ำโดยเราจะนับคำนะคะไม่ให้ซ้ำกันเวลานักเรียนเขียนคำควบกล้ำลงไปใน คำตอบในสมุดนะคะนักเรียนคำไหนที่มันซ้ำนักเรียนไม่ต้องเขียนลงมานะคะใบงานของครูก้อยไม่มีแจกให้แต่นักเรียนจะต้องทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยหรือทำใบงานออนไลน์นะ เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ กลางคืนอย่ายืนนานสัตว์เลื้อยคลานอยู่ข้างคลองฝูงลิงตีฉิ่งกรองถือไม้พรองเข้ามาพรันราลับแล้วพลับพรึงเงินสลึงอย่าพึงขันเป่าขลุ่ยอย่าคุยกันให้อดกลั้นวันกล้ำกลืนอ่ะ หาคำควบกล้ำดูซิมีคำอะไรบ้าง วรรคแรกมีคำว่าอะไรบ้างคะกรอางอกลางใช่ไหมคะนักเรียนก็จับคำว่ากลางมาใส่ นะลงในสมุด หรือนักเรียนอาจจะลอกในสมุดแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ก็ได้ นะคะเข้าใจยังคะ อ่ะเรามาดูบทที่2กัน วางหาบก้มกราบพระหากชนะอย่าเหริงตน ตะไคร่สิ่งใดปนใช้น้ำฝนล้างให้ดีเครื่องกรองก็ของไทยซื้อมาใหม่ใช่ของฟรีหอยแครง นะคะแพงเต็มทีโชคไม่มีที่ตรากตรำเอาละค่ะนักเรียนก็ลองหาคำควบกล้ำนะคะคำไหนที่เขียนแล้วอย่าเขียนซ้ำ นะคะ ทำได้ไหมคะ น่าจะทำกันได้เนาะ มาตรวจสอบความถูกต้องว่านักเรียนสามารถนะคะหาคำควบกล้ำได้ถูกหรือไม่ นะคะมีคำว่าอะไรบ้างคะที่คุณครูบอกเมื่อสักครู่มีคำว่ากลางมีคำว่าครานมีคำว่าครองมีคำว่ากรองมีคำว่าไม้พรองมีคำว่าพรันมีคำว่าพรับมีคำว่าพรึงมีคำว่าขลุ่ยมีคำว่าอดกลั้นคำว่ากลั้นกล้ำกลืนกราบคำพระตะไคร้เครื่องกรองหอยแครงตรากตรำ เห็นไหมคะยากไหมคะไม่ยากอย่างที่คิด นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ จบในเรื่องของคำควบกล้ำให้เด็กๆทบทวนนะคะบทเรียนนะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะในวันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนักเรียนทุกคนค่ะ